กราบสวัสดีครับผมเบอร์ซีตัวแสบนะครับแต่นี่คุณกำลังดูช่อง PAPA นะครับช่องแคสเกมของผมนะครับนี่ครับเกมที่ผมมาเล่นในวันนี้นะครับชื่อเกม Tile Master นะครับคือเราเล่นเกมหนักๆเกมแบบบูบูลุยๆมันๆมาเยอะพอสมควรแล้วเอาแบบน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งชิวๆสบายๆบ้างดีกว่านะครับมันคือเกมอะไรยังไงเรามาดูกันเลยครับมาทดลองเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะครับมาอ่า นี่ <laughs> อย่างที่บอกนะครับเกมจับคู่ปั๊บเหมือนนะครับพูดง่ายๆอ่ะถ้าเหมือนอันนี้เหมือนกันสามอันปิ้งจับให้มันติดกันรูปเหมือนที่มันติดกันสามารถกดได้อ่ะเนี่ยติดกันเห็นไหมอันนี้ นี่เห็นไหมคือยกลงมาให้มันติดกันข้างล่างเงี้ยครับยิ่งติดกันเยอะก็จะยิ่งแบบเยอะเห็นไหมพอสามอันแล้วมันจะหายไปแวบเห็นไหมชึบชึบชึบ หายไปอ่าเห็นไหม อ่านี่เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแค่นี้ปึ๊บง่ายๆเลยการเล่นแค่นี้ง่ายมากแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะมีกติกาพิเศษหรือเปล่าเช่นแบบอ่าต้องเป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวลองลองดูก่อนนะครับแตงโมนี่เห็นไหมแทบอ๋อเมื่อเรากดผิดเราสามารถกดกลับได้เอากลับไปถ้าผิดอย่างนี้อ่าโอเคไม่มีปัญหา อ่าถ้าเหมือนยังไงผมลองดูนะถ้าเกิดมันไม่เรียงกันมากเกินผิดลองดูนี่เป็นไง อืม อ่า ตายเห็นไหมเนี่ยคือด้านล่างอ่ะมันไม่เรียงกันถึงสามตัวติดกันครับซึ่งอันนี้ไม่ต้องเรียงก็ได้นะครับอย่างที่บอกบางทีเรากดสตรอเบอรี่ไปก่อนใช่ไหมแล้วกดไฟมาแล้วก็กดอะไรเนี่ยส้มเหรออ่าเสร็จแล้วเฮ้ยเจอสตรอเบอรี่สองอันน่ะกดได้ครับมันจะเข้ามาแทรกให้เลยดูนะปึ๊บปึ๊บเห็นไหมไม่มีปัญหาครับกดผิดกดได้ขอแค่ให้มันมีสามตัวแบบนั้นอยู่ในช่องตารางข้างล่างเป็นพอครับแต่ถ้าจะดีที่สุดปลอดภัยนะเอาพยายามหาให้เหมือนกันเลยสามตัวพร้อมกันทีเดียวเหมือนเนี่ยอ่ะใส่กรอกใส่กรอกใส่กรอกเห็นไหมอ่าน้ำน้ำน้ำอ่าไฟอ่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ส้มส้ม ส้มอะไรอะโวคาโดอะโวคาโดอะโวคาโดอ่ะประมาณนี้อ่านะหมดแล้วมันเป็นเกมน่ารักมุ้งมิ้งเบาสบายเบาสมองครับแต่เป็นการฝึกสมองไปในตัวนะฝึกให้เราคิดนะครับ อันนี้ก็บอกว่าถ้าเกิดเรามองหาไม่เจอนะครับเราก็สามารถใช้ตัวนี้เพื่อช่วยได้ครับ ลองดูนะนี่เห็นไหมช่วยไปเลยโอ้ดีจังสบายอ่าแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปเกมนี้มันแค่มองหาคู่เองเนี่ยมันมองเห็นอยู่แล้วอะครับ มันเพิ่งเริ่มใหม่แรกๆทอไว้หลังๆน่าจะยากนะครับอันนี้มันเพิ่งเริ่มต้นมันจะยังง่ายอยู่นะ เนี่ยหยิบหยิบหยิบเลยหยิบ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  ง่ายมากเลยเห็นไหมครับปึ๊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 บ ไม่มีเวลาหรอจริงๆน่าจะแข่งทำเวลาเนาะว่าเออ วันเร็วที่สุดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆแล้วเกมนี้ถ้ามันไม่มีเวลานี่มันง่ายมากเลยนะจริงนะ หรือว่าอันนี้ครับแบบมาถึงเรามองแล้วเฮ้ยมันยากอ่ะเรากด refresh ใหม่เลยเอาใหม่เลยอ่าประมาณนี้นะครับก็ได้ก็คือเป็นตัวช่วยด้านล่างสามตัวเลือกเอานะครับว่าจะใช้ตัวช่วยไหนนะครับ แล้วรูปหมูนั่นทำอะไรครับอ๋อตรงเงินเป็นเงินครับเงินที่เราเก็บได้ครับโอเค อ่า เฮ้ยโอ้โหตัวมาหยิบมารีบรีบหยิบมาเร็วเกิน เอ้าตายซะแล้ว เอ้านี่ผมก็เพลินเลย ไม่ได้ดูข้างล่างเลยอ่าเนี่ยบางทีเล่นไปเล่นไปก็เพลินนะครับ ไม่ได้ดูเลยว่ามันไม่ได้ครบสามครับ <laughs> โอ้ขอโทษครับขอโทษครับเพื่อนๆเออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เออผมก็เล่นไปพูดไปก็ลืมดูไม่ใช่อะไรหรอกอ่าก็เหมือนอย่างเงี้ยเห็นไหมมันสองสองสองหมดแล้ว เราก็ต้องหาตัวที่อยู่บนที่สุดให้ได้ก่อนเพื่อเปิดเหมือนอย่างอันเนี้ยเราตัวนี้ออกอ่าเปิดตัวนี้ได้ครบสามแล้วเห็นไหมหรือเหมือนอย่างนี้อ่าไม่มีแล้วแล้วก็มองไปข้างล่างเอ้ยอ๋อน่ะมีตัวไอ้ที่เป็นสีสีอยู่นี่นี่นี่นะได้แล้วอ่ามันก็ต้องแบบไล่ไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆมองแต่แรกๆมันไม่ยากหรอกมันไม่มีปัญหาแล้วด่านหลังๆเนี่ยผมว่าน่าจะอาการหนักเผลอๆต้องใช้แถวข้างล่างนี้ให้หมดเลยนะครับเนี่ย ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ปึ๊บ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 เรียบร้อยโอเค ง่ายง่ายง่ายสนุกสนุกชอบชอบชอบเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆมันเหมือนจะเป็นเกมเล่นเปล่าๆแต่ผมว่าก็คิดพอสมควรเลยนะไม่ใช่ว่าถ้าไม่คิดก็อย่างเมื่อกี้ที่ผมเล่นเห็นไหมแบบคิดว่าแบบชิลไงก็คือเพลินๆกดกดกดไปอ้าวไม่ได้ดูข้างล่างเลยเต็มกลมเต็มแถวข้างล่างซะแล้วอ้าวเนี่ยแตงโมเนี่ยกดมาทำไมเนี่ยกดมาทำไมแตงโมเนี่ยฮะ <laughs> เอาดิเจออยู่เจออยู่โอเคดอกโคเวอร์อะไรเนี่ยโอ้ยผมก็ไม่รู้จะเรียกคำว่าอะไรมันดูไม่ออกเป็นตัวอะไรอันนี้ตัวอะไรเนี่ย ผีเสื้อไม่ใช่ผีเสื้อดิถั่วเหมือนถั่ว <laughs> เอออ่ะอันนี้ม่วงๆอะไรไม่รู้หัวหอมกีวีถั่วเออ ดูไม่ออกเลยอะไรแต่ก็เห็นสีความแตกต่างก็พอได้ ปิ้งปุ๊บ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 เดี๋ยวเรามาดูกันในหีบได้อะไรนะครับเห็นมาอยู่นานแล้วแบบสะสมตั้งนานเพื่อหีบนั้น อยากรู้ว่ามันเป็นอะไรครับลองดูซิ คุ้มค่ากับที่เราพยายามเก็บมาหรือเปล่า เพลินดีนะครับ มันน่าฝึกสายตาด้วยนะผมรู้สึกว่าถ้าเราอยากเล่นให้เร็วเห็นไหมมันก็ต้องแบบมองปุ๊บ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 กดกดกดเลยเนี่ยอ่า โอเค มาดูหีบกันมีอะไรข้างในทาดาอ๋อได้เป็นตัวช่วยโอ้โหทำหีบตั้งนานเพื่อให้ได้ตัวช่วยนะครับเออ ก็น่าจะช่วยได้นะผมว่าถ้าบางจังหวะที่มันแบบฉุกเฉินจริงๆหาไม่ได้จริงๆนะมันน่าจะช่วยได้เยอะเลยแหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปิ้งดอกไม้เก็บมาก่อนเอาเชอรี่ เฮ้ยโหมีตัวอยู่ข้างล่างนี้ผมก็ไม่ได้มองอยู่แล้วเนี่ยเกือบไปแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเอ้าเก็บดอกไม้มาทำไมเนี่ย เออผีเสื้อผีเสื้อตัวนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมเอานี้ขึ้นปึ๊บชึบโอเคผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อมีข้างล่างต้องมองไปข้างล่างครับปึ๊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 บโอ้โหเกือบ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  โอเค สนุกเพลินเล่นได้เรื่อยๆเล่นได้ไม่เบื่อเลยนะผมว่านะครับคือเป็นเกมฆ่าเวลาได้อย่างดีเลยผมว่า เรานั่งรอเพื่อนรอแฟนรออะไรอยู่ก็เนี่ยหยิบขึ้นมากดติ๊ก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  ไปเนี่ย จะเริ่มเห็นว่าหลังๆเริ่มยากแล้วนะที่เนี่ยเล่นมาเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามันก็ต้อง คิดนิดนึงแล้วไม่ได้ว่ากดมุมรัวๆๆๆได้เหมือนตอนแรกๆนะครับต้องคิดต้องมองก่อนนิดนึง เออมันต้องมองลงไปข้างล่างมองลึกลงไปข้างล่างนะครับ ดอกไม้ดอกไม้ อ่า โอเค อุ้ยไหลเลยไหลเลยมันจะมีเหมือนแบบช่วงเดียวเท่านั้นแหละที่มันจะติดนะผมว่าพอผ่านปุ๊บมันก็จะไหลเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับอ่าชิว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  ปึ๊บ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 ดอกไม้ดอกไม้ฉันต้องการดอกไม้ครับดอกไม้มีแค่สองเองอะเอา อ๋อดอกไม้อยู่ข้างล่างโอเค อ่าทีนี้ก็ชิวแล้วครับอืมไปวู้โอเค เนี่ยน่าจะจับเวลามากๆเลยนะผมว่ามันควรจะต้องจับเวลาจริงๆว่าอ่าเหมือนมาแข่งกันนะว่าใครจะเร็วกว่ากันอะไรประมาณนี้นะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยสนุกบางทีก็แข่งกับตัวเองพอเราทำด่านนี้ได้สิบวินาทีใช่ไหมเอ้ยเฮ้ยไม่ได้ต้องไปมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยต้องให้เร็วกว่านี้อะไรเงี้ยเอออย่างเงี้ยนะน่าสนุกนะครับอืม อันนี้พอมีเวลามันก็คิดได้นานไงแล้วอันนี้ไม่ได้อันนู้นไม่ได้คิดไปเรื่อยๆครับไม่ท้าทาย จริงๆต้องมีเวลาครับอันนี้ อุ้ยเกือบไม่ได้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บอืมเอาไม่มีตัวที่ให้วางแล้วเนี่ย อ่าดอกไม้ดอกไม้ฉันต้องการดอก clover ดอก clover อ่า ฮึบปิ้งเรียบร้อยชุบชุบชุบไปต่อฮึบปึ๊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 บเนี่ยเรียบร้อยจบโอ้เฮียคือมันต้องแก้มาถึงจุดเนี่ยมันถึงจะชิลครับอ่านั่นแหละ โอเคน่าจะพอเข้าใจแล้วเนาะอันนี้คือโอ้โหสิบด่านแล้วเหรอ อู้ได้มาเพลินแบบเพลินนะเนี่ยด้านบนนะด่านด้านบน stage หนึ่งขีดสิบครับตอนนี้เป็น stage ที่สองนะ stage สองขีดหนึ่งนะครับก็เป็นแผนที่ใหม่และ New Map Unlock ครับนี่มันต่างกับเดิมยังไงอะ ไหนดูไงเอากดไม่ได้อีก อ๋อเป็นเหมือนแผนที่อะไรเงี้ยเหรอ ได้ธีมใหม่ด้วย ไม่แตกต่างเลย โอ้จะมีตัวเพิ่มครับมีเป็นตัวบล็อกโคลี่กับกรรไกรมาครับโอ้โหแล้วก็เป็นลูกนี่ไออมยิ้มสีม่วงๆนี้ อืม คือการมีตัวเพิ่มอย่างนี้นั่นก็แปลว่ามันจะจับคู่ได้ยากขึ้นครับอ๋อพอเข้าใจแล้วครับความยากของเกมนี้น่าจะไปเรื่อยๆแต่หลังๆก็คงแบบมีตัว มาให้เลือกเยอะมากแล้วแบบมันจะจับคู่ยากขึ้นนะครับโอ้เนี่ยเนี่ยเริ่มช้าแล้วเริ่มลายตาแล้วเห็นไหมครับ อืม อ่าอ่าอ่า <coughs> อันนี้เราต้องมองไปถึงข้างล่างด้วยเผื่อบางทีข้างบนไม่มีคู่ใช่ไหมแล้วก็ลงล่างได้ แต่ก็ต้องมองอีกทีว่าข้างล่างมันมีไหมอ่า ต้องกล้าเปิดนะต้องกล้าเปิดไปถึงข้างล่างนะไม่งั้นเราจะไม่เห็นเด็ดขาดนะครับ เราต้องกล้าเปิดอ่านี่เห็นไหมพอเปิดออกมาแล้วก็ลุ่งเลยลุ่งเลยเออชึบชึบ ชึบชึบโอเค เชอรี่เชอรี่น้องกิฟน้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันนะกรรไกรตัดไปกรรไกรอ่านี่เหลืองเหลืองเชอรี่สตรอเบอรี่อ่าใกล้แล้วใกล้เคลียร์แล้วเนี่ยพอไม่มีแถวบนนี่ก็สบายแล้วชิวอ่าฮ่าไปเลยครับยิงยาวเลย อ่าเนี่ยตรงนี้คือได้แล้วโอ้มันยากแค่ตอนแรกเท่านั้นนั่นแหละครับที่ว่าแบบมันซ้อนๆกันนะนะพอหายซ้อนปุ๊บก็คือเอากดดิกดไม่ติดอ่าโอเคดีอ่านะก็เอาสักสิบนาทีแล้วกันเกมนี้สนุกสนุกสนุกไอ้อ้าวติดโฆษณาอีกเกมอะไรเนี่ย Candy Crush อันนี้คงไม่ต้องมาเล่นให้ดูแล้วมั้งนะครับเกมแบบแทบจะเป็นเกมแรกๆของสมาร์ทโฟนเลยมั้งครับได้เนี่ย <laughs> เออโหเกมแบบโบราณมากเลยอันเดิมไหมน่าจะอันเดิมเลยเนาะทำโฆษณาใหม่ให้งงๆแค่นั้นอ่ะปึ๊บอ่ะกดไม่ได้เออกดไม่ได้เลยงงเลยผมอืมโอเคไปเอ่อส้มอืมอึบอึบอึบผีเสื้ออ่าตัวนี้อึบอึบอึบอ่าอุ้ยเนี่ยต้องใช้เวลาคิดเยอะกว่าเดิมพอสมควรเลยนะครับไอตัวไส้กรอกนี้เราจะเอาตัวไส้กรอกไปยังไงอ๋อมีอยู่ข้างล่างอยู่แล้วโอ้ยไม่ได้ดูครับแหมอึบอึบอืมหัวหอมไม่ใช่หัวหอมไหมเนี่ยดูไม่ออกเลย <laughs> อึบอึบอึบอ่าเหลืองเหลืองนี่เปียบเยี่ยมอ่าผีเสื้อโอเคเลยอย่างนี้ชิลครับอืมมันยังไม่ใช่ด่านหลังๆนะมันก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับแต่จริงๆเกมเนี่ยมันมีข้อหนึ่งก็คือเล่นบ่อยๆล้าครับในตอนแรกเราเล่นจะเร็วเล่นไปเล่นมามันจะเริ่มช้าลงช้าลงเรื่อยๆครับเล่นแต่พอดีแล้วต้องพักนะครับอ่าอึบอึบสายฟ้าสายฟ้าโอเคเรียบร้อยไปหมดแล้วตรงนี้ก็คือชิลแล้วคือถ้ามันเปิดเป็นแผ่นเดียวอย่างนี้ก็สบายแล้วครับมามันมองเห็นง่ายหมดนะโอเควู้ง่ายอยู่เฮ้ยเอาตกหีบนี้เลยอ่ะไปเรื่อยๆแล้วผมเนี่ย <laughs> อ่ะเอาให้ได้หีบนี้ก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมชึบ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 เฮ้ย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 ทำท่าเอ้ยเอ้ยอ่ะตัวนี้อ่ะโอเคฮู้แตงโมไปกันไกลเอ่อบางทีการตัดสินใจเราก็มีผลนะครับสมมติว่ามีตัวที่เหมือนกันอยู่ห้าตัวเงี้ยเราต้องเลือกว่าจะเอาสามตัวไหนเงี้ยซึ่งสามตัวนั้นต้องเป็นตัวที่ไปต่อยอดได้ด้วยนะถ้าต่อยอดไม่ได้มันก็จะติดอยู่อย่างนี้ก็จะลำบากนะก็จะมีโอกาสที่จะเสียไปนะครับอืมกันไกลกันไกลเอานี่ตัวสีสีผมไม่มีเลยเนี่ยนี่ผมเอาลงมาทำไมก่อนเนี่ยอ่ะได้แล้วโอ้เกือบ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 ดอกไม้อืมไอ้เหลืองเหลืองรู้อะไรเนี่ยถั่วถั่วอะไรสักอย่างเออเออนี่มีอันหนึ่งเออโอเคแล้วก็เขียวเขียวนี้เออชึบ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 อ๋อโอเคติดเครื่องนะครับติดเครื่องแล้วติดเครื่องแล้วเอ้ยโอ้โหไม่มีไปต่อซะงั้นเนี่ยกำลังติดเครื่องมันเลยเอ้ยเอ้ยแตงโมมาทำไมเนี่ยโอ้ยบรอกโคลีอยู่ล่างสุดด้วยเดี๋ยวสีสีสีอ่าสีสีได้อยู่ดอกไม้อ่าเหลืองโอ้ยบรอกโคลีหูยเกือบพลาดเกือบพลาดผมมาตายตอนท้ายนี่ไม่สวยเลยนะอ่า สิบแปดอีกด่านหนึ่งได้หีบละหีบที่สองนี้ก็พอละนะเล่นสองหีบอ่าโฆษณาอีกแล้วโว้เออบิงโก บิงโกนี้ผมก็ไม่รู้ไม่ได้ต้องรีวิวนะไม่รู้จะเล่นยังไง <laughs> มันก็วัดดวงอะแล้วแต่คอมสุ่มนะครับอ่าถ้าแต่ไปที่ไม่เสียตังค์ก็ไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาถ้าเสียตังค์เล่นอย่าไปเล่นนะครับ เล่นกับคอมพิวเตอร์นี้ยังไงก็แพ้แน่นอนครับเหมือนพวกพนันออนไลน์เนี่ยไม่รู้เล่นกันได้ยังไงนะครับ พวกนั้นก็รู้อยู่เล่นยังไงก็แพ้ครับ โปรแกรมเขาตั้งมาแล้วครับว่าให้เขาได้กำไรเขาชนะ <laughs> เราก็ไปเล่นกับเขาเนาะ อึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เออชึบชึบชึบ เออผักผัก ผักอ้าวหัวมาทำไมเนี่ย เหลือดอกทานตะวันดอกทานตะวันน้ำไส้ทานตะวันไม่มีอ้าวไม่มีอ้าวเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวผมต้องไปไหนต่อดีอะ เชอรี่ดอกไม้อุ้ย ดอกไม้ดอกไม้ ทานตะวัน ทานตะวันกันหนึ่ง อยู่นี่โอ้ยคือครับ อืมปึ๊บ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 อ่ะโอเคเคลียร์แล้วโอ้ยเกือบไปแล้วเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อยเลขหนึ่งหีบพอนี่เล่นสองหีบครับก็ถึงด่านที่สองขีดห้าอุ้ยได้สองตัวเลยครับสุดยอดอ่า โอเคได้แล้วครับน่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับวิธีการเล่นของเขาอ่ะนะครับเอากลับมาหน้า home ก่อนอ่านี่นะโอ้โหแค่จะกดออกมาหน้า home ยังต้องโดนโฆษณาเลยครับ <laughs> อย่างว่านะครับมันเป็นเรียกว่าอะไรอะเกมเล่นฟรีนะครับมันก็จะต้องมาคู่กันอยู่แล้วครับกับโฆษณาครับไม่งั้นเขาจะได้เงินจากไหนล่ะใช่ไหมล่ะถ้าเราไม่ได้แบบเสียเงินซื้อของเขานะครับอ่ะนี่นะครับก็คือที่ผมไม่ได้ให้ดูครับเกม Tile Master นะครับงั้นถ้าอยากเล่นผมให้ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับก็ไม่เบาสมองนะผมรู้สึกทำไปทำมาเล่นก็ชักจะ ใช้สมองเยอะเหมือนกันนะคือพอเล่นเกมอะไรจบแล้วถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยรู้สึกใช้สมองเยอะมันจะรู้สึกนะไอ้เหมือนกันก็เหมือนกันเหมือนว่าเราใช้ตามองเยอะเนาะก็ดูดิเล่นมาตั้งสิบห้าด่านอ่ะเนาะไม่แปลกหรอกโอเคนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมฝากไว้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เว้ยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PAPA แคสเกมของผมด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของผมนะครับคือช่อง ไฮ Infinity นะผมก็ทำการทดลองอะไรของผมไปครับส่วนช่องนี้เป็นช่องที่เล่นเกมล้วนๆครับแต่เน้นจะเป็นเกมมือถือออกใหม่นะครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปนอนดีกว่าปวดหัวแล้วเนี่ย <laughs>